สวัสดีครับกิจกรรมความเพียรนะครับรอบต่อ JP034 ครั้งที่77วันที่20มีนาคม2568วันที่8บทสดธรรมจกรักรปวนาสูตร เอวามีสุตังเอกังสมออย่างะควาปพานาสิอย่างสวิหารติอิสุรตัิมิขตยตัสสละโขพะความบัจเจ้มักขเยภิขอัมมันตสิทธิวเมผิกเวอันตัปะพัชจิเตนะนะเสวิตตัพายุจายังแกเมสุกามาสุขานิการโยโคหีโนคขมุกุตจันนิโกอนัติโยอนัทสันนิโตโยจายังอัตตะคิละมาฐานิโยโคทุโขอนัติโยอนัทสันนิโตเอเตเตผิกเวอุโหอันเตออนุปะ คำมะมัชิมาปฏิปทาตถาคตเด่นนักิสมุตตาจุกุรันิยนัการันิอุปสมัยญาปิญญาสัมปทายาณิพพานยาสังวัตติตัตมาจัสสาภิกขเวมัะชิมาปฏิปทาตถาคตเด่นนักิสมุตตาจุกุรันิยนัการันิอุปสมัยญาปิญญาสัมปทายาณิพพานยาสังวัตติกัจฉามิวะอิโยะทังกิโกมะโคสัยยะทีทางสมาธิติสมะสังโปสมาวจสมะโกวตสมาชิวะสมาวายมุสมะสติติสมาสุติอยังโขสาภิกขเวมัะชิมาปฏิปทาตถาคตเด่นนักิสมุตตาจุกุรันนิยนัก อุปสมัยญาณปิญญาญาสัมปทายาณิพานายาสังวัตติอิธังโคปะนาภิกเวทุกขาอริยสัจจังชาตริปิจุตุขะชราปิทุขะมรำปิทุครังโสกัปีนิเทวทุขาโทมานัสสุปายาสปิทุขาอภิเยหิสัมโยโคทุโคปิวิปโยโคทุโคยาปิฉันเนราภิติตามปิทุครังสังกิเตนะปัจจุปาทานะขันธาทุขาทิกอิธังโคปะนาภิกเวทุกขสัมปทาโยอริยสัจจังยายังตัณหาโพโนภวิการันทิราคะ สหคตาตสราตัสาพินตินีสยติตังกามตนะาภาวตนะวิภาวตนะอิทังโขปนะพิกเวทุขนิโรโธอริยสัจังโยตัสายีวัตันหายะอัเสสะวิลาขะนิโรโธจาโคปันตินัสสโขมุติอนารโยหิตังโคปนะพิกเวทุขนิโรโธต่คำไมิมีปฏิปทาอริยสัจังอาิยมิวะอริโยทังทิโขมะโกสยะติตังสมาทิติสมาสังโฆสมาวจจะสมากัมมติสมาวจจะชีวะสมาวายมุสมาสติสมาสติสมาธิ อีทงทุกขังอริสสัจติมีภิกเวปะเพนะสุเตสุธรรมิสุจกุงอุตภิยานังอุตาิปัญญาอุตาิวิชาอุตภาท่อรโกอุตภาทตังโขปิทานทุกขังอริสสัจจังปริญญยนติมิกเวปะเพนะสุเตสุธรรมิสุจุงอุตภาิยานังอุตภาพิปัญญาอุตาิวิชาอุตภาท่อรูโกอุตตภาทตังโขปนิทานทุกขังอริสสัจจัง ปริญญาตันติมพิโกยภูเพนะสุทเสุตเมสุจิกุอุตปาธิยนัอุตปาทิปัญญอุตปาทิวิชาอุตปาทิอารโกอุตปาทิอีทังทุกขสมงทัยโยเสัจจติมกพิโยภเพนาสุทเดสุตเมสุจิกุอุตปาธิยานัอุตปาทิปัญญอุตปาทิวิชาอุตปาทิอารโกอุตปาทิตังขบปริทางทุกขสัุทายโยเสัจจปาตุปติมพิกเพนะสุตเดสุตเมสุจิกุอุตปาทิยนัอุตปาธิปัญญาอุตปาทิว อริยสัจจะวิหานติมพิุวยปภเยนัสุเตสุตมเมสุจุคุงอริยภาราังอริยปัญญาอริวิชากุภาริอโกอุิาริอีทังทุกขานิโรธอริยสัจจันติมีพิเุวยปภเยนันสุเตสุตมเมสุจิคุอุาริยานังอริปัญญาอริวิชากุฏภาริอโโกอุาริตัณโทาทุกขนิโรธอริยสัจจังสัจจิกาตพันติมพิุวยปภเนัสุเตสุตมเมสุจุคุ उत्पादियना उत्पादिवनजल पाथी विचार उत्पतति अल्को उत्पादति तीदान तोखनिकरो तथा खनिज परिभता रिया सचातिमे पखे प्रभे अनुसते सुतमे सूचक उरबारियना उग्रतावा उरबारि पंजय उरपारि विचार उत्पतति अल्को उत्पादति तंगको परिभता तोखनिकरो तथा खनिज परिभता रिया सचांग พระเวทนมีพิกเวปเพยอนุสุเตสุเมสุจิุงิานอุารจอุวิชาอุรโกฏิังโคนิทานขันโรธรรมินีปฏิวัติัจังภพวิตันติมีิกเวปพอนุสสุเมสุจิุงิาารจอุวิชาอุอรโกอุยาวกิยนจามีพิกเวอิมิสุจตสุริยสัิสุวิมันติปริบาทัง เพืะชักกณะในหลังจะทำูุทธังยานาทัศนสนาสุยจุตัหโอวสีนิวะตาวะหังพิกเวสติวะเกโลเกสัมมาลัคเสะามะเกสสะสมนิยพามนิยปัจยะสัติวะอมนุสชะสัญญาตุตังสัมมาสุติี่อนสมุทโตปัจจยาสิงยะโตจัคโขมีวิกเวมีสุจเตอสุริยัสเจสุอิมันติปริวะทางตาวะสะักขณะจะทำพุทธังยานาทัศน์นาสุยจุตัหโอวสีอาทังพิกเว Setiap ke loke sama loke sapa ma ke sasa wana ya pa mani ya pa caya sari ya anu caya anu tara sama sebuti nga sama tau pa caya sing ya na caba na mi ta sana ng uta pa ti nda ni puna pa wo ti ita ma wo cha pa kawa ta ya ta mana pa cawa ki ya pi ka wo wo pa kawa tau pa si tang ipa pi na tung isa ma cemin caba sa wi la chang wi ta ma yang ki chi

จาตุมาฤทธิกาเทวสัตวมนุษย์วีสุงจาตุมาฤทธิกานังเทวานังสัตว์สุตวะตาวินิสัตว์เทวสัตวมนุสยวีสุงตาวินีสัตนังเทวานังสัตว์ตังสุตวะยะมะเทวสัตวมนุษย์วีสุงยะมานังเทวานังสัตว์ตัสุตวะตุสิตาเทวสัตว์มนุษย์สวีสุงตุสิตาหนังเทวานังสัตว์ตังสุตวะนิมันละตีเทวสัตวมนุษย์สวีสุงนิมันละตีตีนังเทวานังสัตว์ตังสุตวะตาวะปารณิมิตรวสัตสวัตตีตา para sidang isu pada ini kata kita anu terang sama cakap bahwa kita nggak perlu yang sore ini wabah ini wabah tv ini wabah malam ini wabah kena jiwa luka seminti tina tina kena tina tina aku tina ya wa pemula luka satu apa kakaci ajan jatuh sasa si luka tatu sangkam pis pak sangkam ti sepa weti apa mana ucap orang lupa solo kepada orang hosi adik na và thế tha nang thế tha nupah wang atthako bhagavantu nang utani siri anyasi atthago gunthayo anyasi atthago gunthayo iti ihang ayasmatto gunthaya sabba anyago gunthayo tevadana mang ahosi ti bhikkhu appathanussati du sa bhagavana ཁཁག ཁས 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 ཁས

วัิบสามาทาชินวัญชรชายาชนะกตาพุทธเจตมานสวานาจตุจสวรคัชงยีปีนุนราชวัตรนักรโยพุทธทิวิสตีในกาสเวตาไมหัวตเกิมนสาสิบโตแมหุตจนิสงกุบโตแมหุลนกรูอิเมนรโรีบุตจกนกจบิวากสุเมวรานจกนิสนแมงสุนารา Asa bocah mana mau buka semua asa lagi guys nanti berdua kasih nih soalnya kalau nih sih nih sih disampe di buka kok kemarin kasih buat hero masih jadi waktu kosong ini kalau Nā rātē tērī ka mō mā sā sā sī tī mā tē rācī wī cī tā cī nā sā wā gāi tā sī tī mā tē rācī tō ndō cī nō sā cā rātā sī lā tē cī nā ka mā kē sū sān tī tā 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 rā mō rātā wā sī tā kī nē mē tā sū tā kāng tā sū kāng mā cā tā wā sā yō mā mē kō mā rā kā ngā tā ตถาบันอตมสภยราริษัสภาเจตสกุสรคุีนาระวากิยะมากษตมันุภาวนาิทาริชนกคานุภาวยิตัดรายุสมนุภาบริตวจารมิงมนาติบที่สิบสี่บทสดามาการภาวงศาสมาพิณิมิตสาวุธันตังคีมีขลังอุทิตโคนรเีนมาลังทานาทิธรรมะวิทนาชิตวมณีโทตันเจ้ะสุทเตชานิมาติเลกมะพิยุจิตาสภะติงโคนาปนารวะก่าหะมักะ มัทธะยะขังคันติสุทันตาวิธินาชิตวังมณีโทตัติเชสสะพะตุติเชมขราณีนาลักินิข้าชาววังอติมัตตภูตังทาวัคขิจักกะมะสัตเหนวสุทารุนันตังเมตตมโพเสกะวิธินาชิตวังมณีโทตัติเชสสะพะตุติเชมขราณีอุกิตะโคคักขามะติหัตธสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปัตถังคุริมาลวันตังอิถีพิสังขตมโนชิตวังมณีโทตัติเชสสะพะตุติเชมขราณีกัตวานะกัถามุทะลังอิวะ Kampi niya cinta yatu tak santena Soma bitina cita waminin to tatekisapu tutece makarani Satjang wihaya mati saja kawatake tungwata piro pita manang Ati atapu tang panjabati pacerito cita waminin to tatekisapu tutece makarani Tantau panantapu tang mahiting putena tira pucakenya tama Payanto idu pasate satwitina cita waminin to tatekisapu tutece makarani ทุกขาหาทิฏฐิผู้เเกณฑนัสุทธัตถาหาถังปมะวิสุทธิชุติมิทธิปการพิพานังยานาคาเทนะวิิยาจิตตวามุนินโทตัตยสะพูตตเทเจชังมักรานีเอตาปิพุทธเจมังการะอัตตัคถาโยวาจโนทินทิเนศรเตมตติหิตวานีนะกวิวิธานิจุปัตวานีโปขังสุขังอารทิขเมยยะนโรสปัญโยมหากริโกนาทหิตายสัพพะปานินางปุเรตวะปารมีสัพพะปโตสัมพุทธิมุตตมังอิเตนะสัจจวัวชนาหัวตตเจชังมักรัง Saya ntok petik yang mulai nanti watanoe wang tawang wicayoho i caya suca mang kari apa raja dapat nang kesese bata wipo gore apis eke sapa pun tana ngakapa tobo mo tati senakatan semakarang su pa patang su titang asukan nuho sumuotocha suwi tang pumat cari su bata kinang kaya kamang waca kamang pada takinang pada kinang manuk kamang penikiti pada kinang pada tati pada พ่อตุสพพมคารังคัตุสพเทวตาส่าพุธานุภาเวนัสตาสุติภวันเตวันจมาังัตุสพเทวตตาสัสดธรรมานุภาเวนัสตาสุติพวันเตวีัมาังลัตุสพเทวตาสสังฆานุภาเวนัสตาสุติวันเตบ่สิบห้าปิทนคกถายาเทวตาสันติวิหารัสวาสินีตเปคลกโพธิเลตอิต่อิตาธรรมะทานินะพุวันตูปูชิตาสุติการณเทถาวิหารมทะเลถราจามาชานวกาจา พิกโวสาวรามิตาธนปติอุปัสกาคามาจากเทสานิขมาจากอิสราสปานะภูตาสุกิตาพระวันตูเตชะภูเชผู้ชาวเอปิจะอันถาสัมภวาสังเสจทชาตาอัตาโวปปาติกานียานิกังธรรมวรังปฏิจะเตสเพียปิทุกขัสสกระโลนตูสังขยังทาตุจิลังสตังธรรมโมธรรมัทธาาจากปุคราสังโคโหตุสัมมาโควะอัตถายะจะอิตายะจะเอ็ม อัมเหและขันตุสทธัโมสัมเพปิธรรมะชาลิโนสุทถิงปะสัมปาปุเรเนยมามาธมีอภิริยปะเวทิเตปสาน,หนาหวนตุสพเพปิปานปิโนพุทธศาสนาสเนสัมมาทารังประเวชนโตกาเลเทวปะวัสตูวุธิภาวยะสัตนางสม,มิทังเนตูเมทะนิงมาตาปิตาตาจาัตราชานิจจังและขันติปุตตะกังอีวังธมีะราชโนประชังและขันตูสัพพะ บทที่สิบหกเทวตาอุโยชนักขถาทุกขปตฏิจนิทุกขพิญญาปาฏิจณีพญาโสกปาฏิจณีโสก้าหุนตุสัพเพปิปานิโน่อยตวาตาจามิสัมปะตังปัญญาสัมปะตังสัพเพเทวานุโมทันตุสุภสัมปติสิทธิยาทานังทัตันตุสตายาสีลังลักขตุสุภตาภาวนารพิรดาหุนตุสขจันตุเทวตากตา บททสิบเจ็ดมังคกโหตุสปังสมัคารังลวกตุสตวัตตาสวัสดิ์พนุภาเวนะสติวัตุนิรันรังโหตุสปังสมัคารังลวตุสตวตาสวัดิธรรมานุภาเวนะสติวัตุนิรันรังโหตุสปังสมัคารังนภวะสวติรัน สุทธาวรรพตาปจกันันจะยังผ่านทาตานั่งจะเตืนฉันละขับมันที่มิสุขสุขพุทธาวรรพตาปจกันันจะยังานทาตนั่งเตืนละขัมทมิสุขสุพุทธาวรพตาปจกันันจยังระัตนัเตนขบมัทสุสพุทธาวรพตาปจกันันจยังระัตนเตนขมทสุสพุทธาวรรพตาปจกันันจยังระทตนเตนขบมัทสุสพุทธาวรพตาปจกันันจยังนงตานัเตน

ด้วยในภาพแห่งสัจจะอธิษฐานในภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระอรตนาตัยด้วยการสวดายบทสุนทรภพรทสุภวุธิและพระคตานี้จขอความสุขใจจงเกิดมีแก่ข้าวเจ้าให้คนขอให้คนจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าวเจ้าเจริญทั้งทางโลกด้วยแต่ทางขอตัวทิพย์ตัวเวลาทั้งหลายปวดอนโมทนัในการสวดสันตายมลและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาและปวดมโนภาพให้แก่ข้าวเจ้าและวัตถุมงคลพระพิตรยศิตรีเหรียญยอดศรีหรือไม่กูสเปิตเราจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สำสิจขึ้นให้เพียรด้ มูกุศลของพจ้าทั้งหลายเกิดจากการส่งมนตรีจิตภาวนาขออนุทวาท้พุทธราทำริชา่งพระชาขอบวินิจฉัส่งถึงผู้มีจิตใจร่วมส่วมนตรีจิตภาวนาทุกท่านโปรดจงขอจงปลอดจากราชภัยทั้งวงพระจากความทุกข์ใจทุกใจและสิ้นประสบของสเจรงลงใน้ทาที่กันงานชนะต่ออุบศรและมันทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนาศสนาสมบัติบระบาลสมบัติมีนุตแต่เห็น้านสำเรในการปิปัสสนากรรมฐานกับบรรยายณและเจริญด้วยจตุลพิษพรชัยทั้งสี่คืออายุวันสุขของพระนาน